สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางของทางช่องนะคะ แนวทาง เอ่อ แนวทางฮานอยเนาะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ตัวนี้เป็นแนวทางฮานอยของหลานนะคะ ฮานอยของหลานเมื่อวานนี้ก็แตกไปนะคะ แต่ว่าศูนย์ไม่มานะคะ ศูนย์จะตามตูดหรือเปล่านะคะ ศูนย์ไม่มาเลยนะคะ ไปสามัคคีนะคะ ไปสามัคคีไปพัฒนานะคะ ไปสามัคคีไปพัฒนาแตกสามตัวนะคะ สองหน่อยนะคะ แตกสามตัวก็คือเจ็ดหกสี่นะคะ เจ็ดหกสี่นะคะ เจาะเข้าหกสี่เนาะ เจ็ดหกสี่นะคะ หกสี่เก้าสี่ แล้วก็สามศูนย์หกนะคะ ตัวเน้นเลยนะคะ ตัวเน้นเลยนะคะ พัฒนา พัฒนาเอาไปกินเลยนะคะ พัฒนาฮานอยพัฒนาเอาไปกินนะคะ ชื่อคล้ายๆลาวพัฒนาเลยนะคะ เหมือนกันเลยเนาะ มันก็บ่ตั้งชื่อไกลๆกันเนี่ย แอดก็หลงนี่ค่ะ เดี๋ยววงกลมก่อนพิเศษนะคะ พิเศษ อ่า ยังได้พิเศษอยู่นะคะ พิเศษแล้วก็นอยกิจนะคะ ได้แต่นอยแรกๆเลยเสียดายนะคะ ที่ไม่มีสี่แปดเนาะ ไม่มีสี่แปดนะคะ ไม่เป็นไรเราแตกสามตัวอยู่นะคะ แปดสองสามนะคะ เก้าห้าเก้าก็ไม่มี โอ้ สองสามมา มาตัวนี้นะคะ ศูนย์นี่มันจะตามตูดไหมเนาะ วันศุกร์นะคะ วันศุกร์นะคะ ทุกคนนี่เนาะ ของหลานนะคะ ศูนย์ไปแค่สามัคคีแล้วก็พัฒนานะคะ เข้าหลักร้อยบอ เข้าน้อยกิจค่ะ สามัคคีพัฒนานะคะ โอ้ย นอกนั้นเป็นไอ้นี่หมดเลยนะคะ ตามตูดนะคะ สามตามตูด เมื่อวานนี้นางให้สามเม็ดเดียว บางทีแอดจำไม่ได้นะคะ ถ้าแอดจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็มีสามสองด้วยนะคะ โอ้ย แอดจำได้เพราะว่าสามสองนี่เป็นตัวเน้นเลย เออ เป็นตัวเน้นนาวขึ้นตัวเน้นเลยนะคะ มันก็มาออกของวันที่ยี่สิบสี่นะคะ เอาวันนี้ไม่แน่นะคะ อาจจะเป็นศูนย์หกศูนย์เก้า อ่า เตะเขาโกเจ้าของแล้วค่ะ เพราะว่าแอดเอาศูนย์หกศูนย์เก้าขึ้นเม็ดเดียวเนาะทุกคน โอ้ เม็ดเดียวแอดเดี๋ยวนี้ก็ไม่แตกเลยนะคะ <laughs> มีแต่เฉียดนะคะทุกคนนะคะ จับยากจังเลยนะคะ ฮานอยนะคะ เดี๋ยวนี้ฮานอยก็ไม่ใช่กินง่ายๆเด้อ จับยากขึ้นทุกวันนะคะ ลาวพัฒนาก็เช่นเดียวกันเนาะ เอานี่นะคะ ก็แตกไปนะคะ สี่หกเจ็ดนะคะ ได้คู่โต๊ดนะคะ พิเศษ สี่หกนะคะ พิเศษ สี่หก อันนี้ สี่เก้า เนาะ สี่หก สี่เก้า นะคะ พวกนี้นี่จอไม่เข้าเนี่ย มันจะมาออกวันนี้ละแอดวาเนาะนี่เนาะ จะมาออกวันที่ยี่สิบห้านะคะ โอ้ย เลขวันที่มาเนี่ยแม่ โอ้ เลขวันที่นะคะ เลขวันที่ก็น่าสนใจ แต่ว่าเลขวันที่น่าจะไป หวยถ้าถ้ามันมาฮานอยแล้วมันไม่ชอบไปลาวพัฒนาเลยค่ะ เป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่บางครั้งก็ไปด้วยกันนะคะ บางครั้งก็ออกคล้ายๆฮานอยเลยนะคะ แต่บางครั้งมันก็ไม่ไปเลยนะคะ ไม่มาเลย ส่วนมากมันจะชอบเอาแนวทางเออลาวพัฒนาของเรามาออกเนาะทุกคนเนาะ เอามาดูกันนะคะ ทุกคนแนวทางนะคะ แนวทางเอ่อ ฮานอยนะคะฮานอยสูตรหลานนะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตรเม็ดเดียว เม็ดเดียวนะคะเก้าสองห้านะคะเก้าสองห้าตัวเด่นนะคะเก้าสองห้าตัวเด่นเนาะ นี่นะคะ เม็ดเดียวนะคะสองห้านะคะห้าให้ไปที่เม็ดเดียวนะคะเก้าสองห้า สองห้าเก้าห้าเก้าสองห้าสี่นะคะ ตัวเจาะตัวเน้นนะคะ อยู่ที่สองห้าเก้าห้านะคะเก้าสองห้าเก้าห้าหนึ่งนะคะเก้าสองสี่แล้วก็ห้าสี่เจ็ดนะคะ ทุกคนอันนี้เป็นตัวเจาะตัวเน้นนะคะของ ของชุดสามตัวและก็ชุดสองตัวนะคะ อันนี้เป็นชุดแรกนี่จะเป็นชุดหลักนะคะ ตัวตัวตัวนี้จะเป็นชุดรองนะคะ ตัวนี้เป็นชุดรองเนาะห้าหนึ่งนะคะห้าหนึ่งห้าแปดสองแปดสองหนึ่งนะคะห้าหนึ่งแปดห้าแปดสองนะคะ แปดสองสี่นะคะ แล้วก็ สองหนึ่งแปดนะคะสองสี่นะคะสองสี่เจ็ดเก้าสี่เก้าสี่เจ็ดนะคะเก้ายังอยู่นะคะเก้าหนึ่งนะคะเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งสี่นะคะเก้าแปดนะคะเก้าแปดสองนะคะ ทุกคนนะตามนี้เลยนะคะ สวยงามพระรามแปดนะคะห้าสี่เลขพี่น้องเนาะห้าสี่นี่ก็สวยเด้อวันศุกร์เนาะ วันศุกร์นะคะ วันนี้วันศุกร์นะคะ ขอให้สุขสมชื่อเนาะสุขสมชื่อนะคะ เอฟ ซี จะได้หมานได้เฮงได้ปังกันนะคะ ตัวไหนก็เอาไปพิจารณากันดูนะคะ เอ โอ้ยเจ็บคออย่างเลย นี่นะคะ อันนี้เป็นแนวทางของหลานนะคะ ใครชอบเก้าไปเก้าได้เลยนะคะ ตัวเด่นนะคะ อันนี้มันเป็นตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นนางจะให้สามตัวอย่างเงี้ยนะคะ เก้านะคะ มีเก้ามีห้า มีสองนะคะ มีเก้ามีสองมีห้าเนาะ สิมาตัวใดเนาะลาวพัฒนาบัด เลขคือเป็นแต่อันนี้เถีย โอ้สวยทุกตัวนะคะ ทุกคน มีทุกตัวนะคะ ยกเว้นตัวออก เอฟ ซี ว่ะ เอาแคปเอาเลยนะคะ ตัวนี้เป็นของหลานนะคะแอดทวนให้อีกรอบนะคะห้านะคะ เม็ดเดียวนะคะเก้าสองห้านะคะ ตัวเด่นนะคะกำลังเก่งนะคะกำลังเก่งเม็ดเดียวอยู่นะคะ กำลังเก่งเม็ดเดียวลาวพัฒนาอยู่นะคะ อัดคลิปไปด้วยเก่งลาวพัฒนาไปด้วยนะคะ จะเป็นตัวไหนมาเนาะวะดิ สวยทุกตัวนะคะ ทุกคน เก้าสองห้านะคะ ห้าเม็ดเดียวค่ะ สองห้าเก้าห้าเก้าสองห้าสี่นะคะ เก้าสองห้า เก้าห้าหนึ่ง เก้าห้าสี่นะคะ เก้า สี่ศูนย์ สอง เอาดีค่ะ พินิจพิจารณากันดูนะคะ ทุกคน ตัวนี้เป็นแนวทางฮานอยของหลานนะคะ เออช่วงนี้นะคะ ฟาดแต่สามตัวอย่างเดียวเลยนะคะ ช่วงนี้จอบแต่จะกินสามตัวนะคะ เดี๋ยวแนวทางแอดทยงทยอยลงให้เรื่อยๆนะคะ สูตรเม็ดเดียวกำลังเก่งอยู่ค่ะ กำลังเก่งอยู่นะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ เลขธงเลขทูบก็ดีนะคะ เดี๋ยวไปถามเจ้าทีก่อนนะคะ เจอตัวไหนมา <laughs> เจอตัวไหนมานะคะ ทุกคน ตัวไหนเป็นตะคือเนาะวาสันติ มีแต่ตัวสวยๆนะคะ โอ้ย ตัวไหนก็งามตัวไหนก็สวยนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า